สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมฟาร์มแพะ ฟาร์มแพะเนื้อนะครับฟาร์มแพะนมครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยครับวันนี้ก็เยี่ยมชมพ่อพันธุ์ ทอกเกนเบิร์กนะครับ สายพันธุ์พ่อพันธุ์ทอกเกนเบิร์กครับผสม บอ ตอนนี้ก็ถือว่าหลายๆส่วนนะครับที่นำพัฒนาสายพันธุ์ จาก พ่อพันธุ์บอผสมบอนะครับบอแองโก ผสมบอนะครับแล้วก็ บอแองโก ผสม แพะเนื้อนะครับข้ามสายพันธุ์หรือว่าเป็นสายพันธุ์3สายพันธุ์นะครับ3สายเลือดนั่นเองครับแล้วก็ทั้งในส่วนของการ พัฒนาสายพันธุ์ในเรื่องของแพะเนื้อตอนนี้ก็ หลายๆฟาร์มก็มีการที่จะต้องเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในการพัฒนาที่จะให้มีรูปร่างที่สูงใหญ่ขึ้นแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีได้เร็วน้ำหนักตัวดีนะครับก็หลายๆฟาร์มตอนนี้ก็มีการพัฒนานะครับในเรื่องของแพะเนื้อ นะครับหลายฟาร์มที่ประสบความสำเร็จนะครับคิดค้นที่จะต้อง นำเทคนิค สายพันธุ์นะครับ2 3 สายพันธุ์หรือว่า3สายพันธุ์3สายเลือดนะครับประมาณนี้แล้วก็ทั้งในส่วนของการพัฒนานะครับ รูปร่างของแพะบอนะครับ บอชามี่นะครับซึ่งหลายๆฟาร์มก็มีการพัฒนาที่จะใช้แม่พันธุ์บอนะครับแต่ว่าเอาชามี่ แพะชามี่สายเลือดดีนะครับทั้งนมและเนื้อนะครับไปผสมกับบอนะครับทำให้รูปร่างและก็โครงสร้างนั้นใหญ่โตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะครับหลายๆฟาร์มซึ่งผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นะครับก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามีการพัฒนาในเรื่องของ สายพันธุ์ แล้วก็เรื่องของ สายพันธุ์ที่มีการพัฒนานะครับ ด้วยการที่จะทำให้แพะนั้นมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นแล้วก็โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับมีนมเพียงพอสำหรับการกิน ของลูกเขานั่นเองนะครับแล้วก็มีการที่จะต้อง นำแพะ สายพันธุ์ต่างๆผสมผสานเพื่อที่จะให้เขาโตเร็วนะครับในระยะเวลาจำนวนเดือนของการเจริญเติบโตหลักนะครับโดย ปัจจัยหลักของเขาปกติก็3เดือน นะครับแพะจะมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่นะครับหรือว่า ส่วนของการพัฒนาสายพันธุ์ทั้งแพะเนื้อและแพะนมนะครับก็ หลายๆฟาร์มตอนนี้ก็มีการพัฒนานะครับบางท่าน ก่อนหน้านี้ก็จะมี ใช้บอเลือดสูงนะครับหรือบอนะครับ เลือดสูงนะครับมาพัฒนาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ มาผสมกับบอลูกผสมแล้วก็บอแองโกรนะครับซึ่งหลายๆฟาร์มก็ตอนนี้ก็กลับเปลี่ยนมาเป็น นำ พัฒนาเรื่องของโครงสร้างนะครับโดยใช้ บอ แองโกลบอนะครับ มาผสมเป็นพ่อพันธุ์นะครับซึ่งก็มาผสมกับลูกผสมระหว่างบอด้วยกัน บ้างแล้วก็แองโกลที่เป็นเลือดสูงด้วยนะครับ ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ซึ่ง หลายๆฟาร์มก็คิดว่า นำเทคนิคหรือว่านำ แพะนะครับที่มีสายพันธุ์ที่หลากหลายนะครับมาพัฒนาเพื่อที่จะให้มีโครงสร้างที่ดีนะครับการกินอาหารหลักๆก็จะมีทั้งกระถินนะครับ วัชพืชใบไม้หลายๆชนิดนะครับที่แพะต้องการที่จะกินเป็นอาหารแล้วก็ ทั้งโครงสร้างทั้งน้ำหนักตัวอาหารที่มีความหลากหลาย นะครับซึ่งก็จะทำให้แพะนั้นมีสุขภาพดีแล้วก็ไม่เจ็บป่วย นะครับแล้วก็เรื่องของความสะอาดของใบไม้วัชพืชต่างๆก็ต้องมีความสะอาดนะครับไม่เปียกชื้นแล้วว่าไม่มีอะไรเจือปนมากจนเกินไป นะครับซึ่งก็จะทำให้เขาสุขภาพดีแล้วก็ไม่เป็นพยาธินั่นเองนะครับ การดูแลพยาธิการถ่ายพยาธิทุก3เดือน การดูแลสุขภาพเรื่องของยาบำรุงฉีดบำรุง นะครับการดูแลก่อนตั้งท้องนะครับก่อนผสมพันธุ์แล้วก็การดูแลในช่วงของการ ตั้งท้องนะครับซึ่งก็จะทำให้การดูแลนั้นนะครับ มีความง่ายนะครับไม่ซับซ้อนนะครับขั้นตอนต่างๆในการฉีดวัคซีนแล้วก็ขั้นตอนต่างๆสำหรับการที่จะ ตรวจเลือดนะครับเพื่อที่จะ ให้เขามีสุขภาพดีนะครับแล้วก็การกินอาหารก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับหลายๆฟาร์มซึ่งพัฒนาและก็ดูแลเรื่องของความสะอาดนิดหน่อยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนของอาหารที่อยู่ แล้วก็มูลของแพะขี้แพะนะครับ คอกแพะต้องสะอาดแล้วก็ ไม่เป็นกลิ่นไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นหรือว่าไม่มีแก๊สนะครับเพื่อที่จะให้ เขา เสียสุขภาพนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลนะครับเป็นพิเศษนั่นเองครับวันนี้ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel นะครับทั้งจีรติกุลฟาร์มแพะ Official ครับทางเฟซบุ๊กนะครับกานต์แสงทองมีเดีย FM ครับ 107.75 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองครับแล้วก็แสงทองแพะนมเมืองเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมาก ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่ให้กำลังใจกด Subscribe ติดตามนะครับกดกระดิ่งช่องด้วยขอบคุณสำหรับการเยี่ยมชมติดตามให้กำลังใจพวกเราทีมงานนะครับแสงทองมีเดีย Advertising นะครับขอบคุณเพื่อนๆครับกานต์แสงทองมีเดีย FM กานต์แสงทองมีเดีย Channel 093 965 4964 นะครับ ติดต่อสอบถามหรือว่าเพื่อนๆที่เขาสนใจที่จะมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ โนนสว่างศรีสงครามวังสะพุงจังหวัดเลยครับ ทาง Facebook นะครับกานต์แสงทองมีเดีย FM นะ 093 965 4964 EP หน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ